12องาทิตย์ริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาศิเสสัทิงพิโุสหเสนตตะโคภควาพิโุอมันเตเสีนสัพพังพิฆเวอาทิตตังจินจะกพิฆเวสัพพังอาทิตตังจักุงมิพิฆเวอาทิตตังรูปา อาทิตตเจคุวิญญาณังอทิตังเจคุสัมภัสโสอาทิตโตยมปิทังเจคุสัมภัสสปะเจยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัมเปียทิตังเกนาทิตังอาทิตตังราคะขินาโทสักคินาโมหขินาทิตังชาติยาจรามรณนีนัสกเกหิปริเทเวหิ ตุเขตุมนะเสอุปายาเสออทิตันติวะทามิโสตังอาทิตังสัทธาทิตตโสุตวิญญาณังอาทิตังโสุตสัมภะโสอาทิโตยัมปิทังโสุตสัมภะสปัะเจยาวปชะติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัมเปียทิตังเกนะทิตังอาทิตตังราคะกินา โตสักินาโมอาคินาทิตังชาติยาสารามารณีนัสเกหิบริเทเวหิตุเกหิตุมนาเซหิอุปายาเซอาทิตันติวะธามิคานังอาทิตังคันธาอทิตตากานาวิญญาณังอาทิตังคานาสัมพันสอาทิตโตยัมปิทังคานาสัมพันสปัจจะยาวปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกคังวา तो कामा सुख ัง वा तमपि अतीतं चेनातीतं अतीतं रागाखिना โท सा खिनामोहखिनातीतं शातियाचारामरनिनसुके निवरीतेवेहितुखेहितो मनसेह उपायासेह तीतन्तिवथामि ชิวหาทิตาระสาทิตาชิวะวิญญาณังอาทิตังชิวาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังยัมปิทังชิวหาสัมผัสสัมผัสจยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัมเปียทิตังเกนาทิตัง อาทิตังราคะกินาโทสักิกินาโมหิกินาอาทิตังชาติยาชรามรณนสุเกหิภริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวธามิกายโยทิตโตภูตภาทิตากายวิญญาณังอติตังกายสัมภัสโสทิโตยัมปิทังกายสัมภัส สภาจยอปจติเวทิตังสุขังวาทุกังวาทุกมสุขังวะตัมเปอทิตังเกนาทิตังอทิตังราคะกินาโทสังกินาโมหังกินาติตังชาติยาศรามรณินะโสกะนิเวริติเวหิทุกขะโทมนัสเสหิวภายะเสหิอทิตันติโสทามิมโนอทิโต ธรรมทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมพัสโสอทิตโตยัมปิทังมโนสัมพัสธ์สัพพะจยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวะทุขังวะทุขมะสุขังวะตัมเปียทิตังเกนอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาทิตังชาติยาชรามรณีนาสุเกยีปริเทเว สกเคตุมาเนสอุปยาสีอธิตตันติวัฒมิวังปัสสังพิกเวสุตวาริยสาวกุจักุสเมิงปีนิพินทติรูปสุปินิพินทติจักุญญาเนปีนิพินทติ คูสัมพาเสพนิพินทติตยัมพิทังจะคู่สามพาสะปัจะยาวปัจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัสมิงเปีนิพินทเตโสตาสมิงเปีนิพินทเตยสัทสุเปีนิพินทเตโสตวิญญาณีเปีนิพินทเตโสตสัมพาเสเปีนิพินทติตยัมพิทัง โสตสัมภาสปาเจยาวปัจจติเวทยยตังสุขังวาทุคังวาอทุขมาสุขังวาตัสสมิงเปีนิพินทติฆาณสมิงเปียนิพินทติขันเทสุเปียนิพินทติฆานวิญญาณีเปียนิพินทติฆานาสัมภาเสเปียนิพินทติยำปิทางคานาสัมภาสปาจจยาวปัจจติเวทยยตังสุขังวาทุคังวา อทุกขมาสุขังวาตาสมิงเปีิิพินทะเติวหาเยเปริิพินทตเระเสสเปนิิพินทะเตคิวหาวิญญาณีเปริิพินทะเติวหาสามภาเซเปริิพินทะเตยำปิทังิวหาสามภาสปะเจยาวปิจติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมาสุขังวาตาสมิงเปีิิพินทะเต กายสมิงเปนิพินทตติ佛陀เพศสุเปียนิพินทติกายยัิญญาณนเปียนิพินทติกายยัสามภาเสเปนิพินทตติย่ำปิทางกายยัสามพาสัพพะเจยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกมะสุขังวาตาสมิงเปียนิพินทติมานาสมิงเปีนิพินทตติธรรมิสุเปนิพินทตติ มนวิญาเนปีนิพินทติมโนสามภาเสปีนิพินทตเตยํ่ำไปทางมนสามภาสปะจจยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวะทุขังวะทุขมาสุขังวะตาสมิงปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมูติติวิมูตาสมิงวิมูตามีติยานังหติหินาจติ ผูสิตังพามจริยังกตังกรณียังนาปังอิทัสสายาติปชานาติติอธมุโฌภะภควาตมนาเตธิโกภควโตภาสิตังอภินันทุิมะสิมิจัปปนาวะยะกรณาสมิงปัญญมาเนตัสสภิโกสหัสสานุปัฏฐายะอสเวนจิตานิวิมโมจิงสุติ นัตตาลักษณะสุตังเอวมิสุตังเอกังสัมยังพักว่าภราณาสิยงวิหารติสิเปตานิมิคะทายะตตะโคพคกว่าปัญจวกคี่เยพิกขุอะมันเตเสีรูปังภิกขเวนะตารูปัญจายังภิกขเวอัตตาภวิดสันนิยทังรูปังอภะธายะสังวัตเตยละเทธจารุเปวม ರೂಪಂ ဟောတု एव मे ರೂಪ ังမာဟောစီတိယသမာ च ကိုภิกขเว ರೂಪ ังอนาตตาตาสม ರೂಪ ภาทายะสาวะตทินัจฉลาภติรูป ेव मे ರೂಪ ังဟောတု एव मे ರೂಪ ังမာဟောစီติเวทนานာตาเวทนาจัยทังภิกขเวอตาภเวสังสัง เวทนาภาทายะสังวตเตยยะระเพตะจะเวทนาเยเวเมเวทนาหูตุเอโวเมเวทนามะโหสีตียะสมาจโคภิกขเวเวทนานาตาตาสมเวทนาภาทายะสังวตตินะจะลัพพติเวทนายะเยเวเมเวทนาหูตุเอเวเมเวทนามะอะโหสีตีสัญญานัตตาสัญญาจาหิตังภิกขเว อัตตาภวิสนายิทังสัญญาภาทายะสังวัตเตยะระเพตัสสัญญายะเอวมีสัญญาโหตุเอวมีสัญญามาอโหสิติยะสมาจโคภิกเวสัญญานาตาตาสมะสัญญาภาทายะสังวัตตินะจะลบปฏิสัญญายะเอวมีสัญญาโหตุเอวมีสัญญามาอโหสิติสังขารานา สังขาราจาหิทังพิกเวตาภเวสังสุนยิธังสังขาราพาตายสังวัตเตยงรเพิเดสังขารีสุเอวงมีสังขาราหูตวเอวงมีสังขารไมหิสุนติยสมาจัโกพิกเวสังขารานาตาสัง สัมาสังขาราพาทายสังวัตตินีจลพทธิสังขารีสุเอวังมสังขาราหูตุเอวังมสังขารมาอเฮสุนเตีวิญญาณังอนัตตาวิญญาณันจะนิทั้งที่เวอัตตาภเวสนายิทังสัญญาวิญญาณังอพาทายสังวัตเตยลพทธาจะจะวิญญาณีวังมีวิญญาณังหู สีตยัสมาจัโคภิกขเวสัญญาณังวิญญาณังอนัตตาตาสมะวิญญาณังอภาสายัสสังวัตตินัชละปติวิญญาณิวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาหูสีติตังคิมันยถาภิกขเวรูปังนิจังวานิจังว่าเตียนิจังพันเตยามปนานิจังตุขังวาตังสุขัง วาเตทุคร i̇şte, mm ัง hmm. พ <quoi? S 1> ันเตยมปนานิจังทุครังวิปริณามะธรรมังกันลังนุตังสมโนปัสสิโตงเอตังมะมะเอโสมัสะเมเอโสเมตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมันยถาทิขเวเวทนานิจาวานิจาวาเตานิจังพันเตยมปนานิจังทุครังวาตังสุขังวาเตทุครังพันเตยมปนานิจังทุครัง วิปริณามธรรมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสมาเอโสเมตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมันยะธาภิกขเวสัญญาณิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปนานิจังทุขังวิปริณามธรรมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมะสเมเอโสเมตติโนเฮตังพันเตตังจิมันยตาพิฆเวสังคารานิจาวานิจาวาเตียนิจาพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปนานิจังทุขังวิปุรินามะธรรมังกันลังรุตังสัมบุุปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหะมะสเมเอโสเมตติโนเฮตังพันเต ทางกิงม no ันยะธาพิกะเววิญญาณังนิจังวานิจังวาเตนิจังพันเตยามปนานิจังทุกขังวาตังสุขรังวาตังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกรังนุตังสัมบุปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหามัสมเโสเมตตาติโนเฮตังพันเตตัสมาติหัง พิกเวยังจินจิรูปังอตีตานะคตปปจุปันังอาชะตังวาภิญธาวาอุราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกววาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมะสมินะเมโสอาตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญาญาตระภังยาการิเวทนาตีตานะคตปปจุปนังอาชะตัวะภิญธาวา

Inawa pa ni tawa yaitu rehsan tang mama neso hama semine neso atate, ewa metang yeta putang sama penyaya tetepang, yek keci sangkara di tanah kata pecupan na cetawa, kaita wawura rikawa suku mawa inawa, pa ni tawa yaitu rehsan สหามัสสミนะมโสตาติเอวามตังยถาภูตังสมะปัญญาทะทพังยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตาปจูปันนางชะตังวาภิญตาวาราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปนีตังวายันตุเรสนติกวยสาพังวิญญาณังเนตังมมะเนโสหมัสสミนะมโสตาติเอวามิตังยถาภูตังสมะปัญญาทะทพัง เอวังปัสสัมพิกเวสุตวารียสาวกรูปัสสมิงเปนิพินทติเวทนาญาเปนิพินทติสัญญาญาเปนิพินทติสังขาริสุเปนิพินทติวิญญาสัมิงเปนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตาสงมิงมุตตามีติยานังโหติเีนะ ชาติวุสิตังพระมัจจิยังกตังกรณียังนาปรังอิตัตตายาติปะชาณะติติอิทัมโวจ่าภควะตมนาปัจัพวิคีญาภิกขุภควโตภาสีตงอภินันทุงมัสมินจปนาเวกยากัรนสมิงพินญมาเนปจัจวิคีนังภิกขุนังอนุปาทายาสเวหิจาเวหิจิตานิวิมุตจิงสุติ